สวัสดีนะครับทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆเป็นการดูแบบโดยรวมมหภาคเป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไปตามหลักธรรมะทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคลก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่งท่านจะรับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอดดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับดูบ้านเลขที่ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีนะครับ one two three one two three นายยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกประจำในวันศุกร์ที่ 12 เมษายน 2567 ขึ้น 5 ค่ำเดือน 5 ปีเถาะนะครับในวันนี้ก็ ห้ามทำการมงคลใดๆไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ยห้ามทำการมงคลในวันนี้ เพราะว่าเป็นกระทิงวันเป็นอุบาทเป็นโลกาวินาศหาฤกษ์ไม่ได้ นะครับแต่ก็สามารถที่จะสวดมนต์ ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ก็จะเป็นมงคล ในทุกสถาน นะครับก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จ นะเสียงอาจจะเบาไปนิดนึง โอ้ ดูฮวงจุ้ยออนไลน์ร่วม3 ชั่วโมงนะ หลายอย่างแล้วโอ้ย นะก็ต้องขอขอบคุณ FC แฟนคลับนะครับที่ติดต่อมาดูดวงฮวงจุ้ยออนไลน์มาดูดวงแล้วก็ดูฮวงจุ้ยออนไลน์ต่อ นะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณเนี่ย สแกนเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็มาดูฮวงจุ้ยว่านะสภาพแวดล้อม ที่คุณอยู่เนี่ยเป็นอย่างไร นะครับเสริมดวงชะตาคุณดีไหม หรือทำให้คุณมีอุปสรรค นะครับ นะเอาง่ายๆในเวลาคุณเดินในบ้านเนี่ยนะครับก็เปรียบเสมือนตามธรรมชาติ ถ้าเวลาเข้าจากประตูหน้าบ้านน้ำลมเข้ามาฟ้าคุณก็ต้องดูว่ามันไปทั่วทุกห้องไหม นะครับถ้าพื้นเท่ากันหมดไปทุกห้องนู่นนี่นั่น ไม่มีอะไรมากีดขวางพื้นเลย ไปได้ราบเรียบอันนี้ถือว่าดี นะครับแล้วก็ห้องน้ำ พื้นต่ำกว่า พื้นต่ำกว่าพื้น ในบ้านเนี่ยก็ถือว่าดีนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเก็บทรัพย์อยู่ นะแล้วก็ห้องน้ำหน้าห้องน้ำทุกห้องน้ำให้ใช้พรมสีเขียว นะครับถือว่าจะดักเก็บทรัพย์ได้อยู่ นะจะทำให้คุณเนี่ยมีความเจริญเติบโตที่ดี นะครับ ดักทรัพย์ได้แล้วก็จะมีเงินมีทอง นะแล้วคุณก็ไปติดธรณีประตูหน้าบ้านหลังบ้านนะแต่คุณก็ต้องดูให้ดีนะครับ ว่าอย่างไรแต่อาจารย์มีเคล็ดลับมีวิธีการทำให้คุณรวยมากยิ่งขึ้นกว่านี้ หรือคุณอาจจะรวยคนเดียวก็ได้ <laughs> มีวิธีเหมือนกัน นะ อันนี้ต่อมาพูดถึงในเรื่องของ ความฝันบอกไปยังฝัน ขึ้น5ค่ำเป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไร นะครับต่อมาพูดถึงในเรื่องของ การนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันศุกร์มีทรัพย์มากสาหัวใหม่วันศุกร์อยู่สุขเย็นใจ ตัดผมใหม่วันศุกร์จะมีลาภ ตัดเล็บวันศุกร์มีโภคทรัพย์ทาน้ำมันในวันศุกร์จะเสียทรัพย์ นะครับโอเคต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของ การเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ นะเสียงเบาไปนิดนึงนะ คือมันก็คงได้ยินนะเพราะเป็นไมค์แบบ ที่เขาบันทึกเสียงนะในสตูดิโอนะ ได้เซียมซีใบที่62โชคชะตาท่านในช่วงนี้ต้องรู้จักประมาณตนนะครับไม่ควรคิดอ่านทำการใดๆเนี่ยนะคุณต้องทำด้วยความรอบคอบนะครับแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของคำพูดคำจา สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้จะมีอุปสรรคยังไม่ค่อยจะสมหวังท่านจะต้องอดทนรอคอยนะครับพูดถึงในเรื่องของความรักในช่วงนี้ท่านจะต้องอดทน นะครับให้มากจึงจะสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ ธุรกิจการค้าการขายท่านในช่วงนี้นะครับถือว่า ท่านจะพบกับปัญหาอุปสรรค นะท่านต้องอดทนด้วยนะครับพูดถึงในเรื่องของ การ สมัครงานเนี่ยคุณยังต้องรอคอยต่อไป นะคะแนนสอบของคุณก็ถือว่า ดีด้านคะแนนสอบ พูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้นะครับว่าจะเรื้อรัง ท่านจะต้องใช้ความพยายามในการรักษาให้หายขาด โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับระบบการย่อยอาหาร และก็ เจ็บเส้นประสาทเนี่ยต้องระวังไว้ด้วยนะครับ โอเคอันนี้ก็ต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาตามวันเกิด พูดถึงในเรื่องของสี ที่ควรเว้นให้เว้นสีม่วงนะครับเว้นสีม่วง สีที่ดีปัญญาวันก็จะมีสี สีฟ้าชมพูเหลืองเขียว นะครับสีที่ดีที่สุดเลยนะก็คือสีชมพูนะครับ ทิศที่ดีก็จะมีทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศที่ดีก็จะมีทิศ ตะวัน ตกเฉียงเหนือทิศที่ไม่ดีนะตกเฉียงเหนือไม่ดีนะครับ ดีก็คือออกเฉียงใต้ นะ ตัวเลขนำโชคในวันนี้ก็จะมีเลข2 3 4 2 3 4 ได้นะครับ ต่อมามาพูดถึงคนเกิดวันศุกร์นะถือว่าเจ้าชะตาจะมีความพิถีพิถันในการแต่งเนื้อแต่งตัวการพูดคุยเจรจาต่างๆ พูดดีก็ได้พูดร้ายก็ไม่ได้เสียหายตรงไหนนะครับ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของ คนเกิดวันอาทิตย์ให้ระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตาปวดศีรษะบ่อย ความดันโลหิตเส้นเลือดตีบนะครับโรคหัวใจ อัมพฤกษ์อัมพาตนะนี่คือทายโดยรวมๆนะ คุณต้องระวังนะครับคุณอาจจะไม่เป็นก็ได้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีแม่คนเกิดวันจันทร์ นะเพราะความประณีตเรียบร้อยของเจ้าชะตาส่งผลให้สังคมคนรอบข้างเนี่ย มีความศรัทธานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้หญิงนะ ต่อมาคนเกิดในวันอังคารนะครับเพราะความมุ่งมั่นตั้งใจของเจ้าชะตา นะความรับผิดชอบต่างๆเนี่ยส่งผลให้มีผลกำไรมีรายได้ที่ดีเข้ามามากมายนะครับ คือขยันแล้วรวยประสบความสำเร็จเอาง่ายๆ ขยันแล้วรวย ต่อมา คนเกิดวันพุธกลางวัน การเจรจาสัญญานะครับที่เกี่ยวข้องกับ หลักทรัพย์ที่อยู่อาศัยต่างๆ การติดต่อก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดี ต่อมาคนเกิดวันเสาร์เจ้าชะตาอาจจะเหน็ดเหนื่อย นะครับกับปัญหาเก่าๆที่มีเข้ามาทำให้คุณเครียด เพราะฉะนั้นก็ ให้ใจเย็นๆนะครับอดทนเข้าไว้ดีที่สุด ต่อมาคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยนะครับเพราะความรู้ความสามารถของเจ้าชะตา ส่งผลให้เนี่ยเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจ นะครับได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากสังคมทั่วไป นะหรือผู้ใหญ่นักวิชาการ นะครับซึ่งเป็นคนที่ผิวสองสี นะหรือขาวหรือขาวเหลืองก็ได้นะครับใช้การช่วยเหลือ สนับสนุนเจ้าชะตาเป็นอย่างดีต่อมาคนเกิดวัน พุธกลางคืนนะครับในเรื่องของความคลั่งไคล้ศรัทธา นะครับในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยนะก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรค ให้ระวังการถูกหลอกนะครับไปทำอะไรซึ่งไม่ดีนะเป็นเรื่องคอขาดบาดตายผิดกฎผิดศีลผิดธรรมอันนี้ไม่ดี ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับมาพูดถึงในเรื่องของ ปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีนะครับประจำในวันนี้นะวันที่ 12 นะครับเพราะอิทธิพลดาวเสาร์อังคารแล้วก็เนปจูนยังเสียอยู่ นะครับต้องระมัดระวัง นะอันนี้มาถึงระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดาวครับโอ้โหมีคนบอกอาจารย์ลืมบอกใช่ไหมใช่ ถั่วต้มนะ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ย นะครับวันที่ 12 เนี่ย นะ คนปีม้านะครับไม่ถูกกับปีหนูนะ กิจกรรมที่ไม่เหมาะในวันนี้คือการฝังศพ นะครับต้องเข้าใจฤกษ์ยามของจีนนะ หญิงตั้งครรภ์ห้ามกระทบครก วันนี้หยุดทำส้มตำหยุดทำน้ำพริกกะปิหยุดทำส้มตำไม่ดีคนท้องอะนะ เตาไฟห้องนอน นะ ต่อมากิจกรรมที่ เหมาะสมนะครับในวันนี้ ก็คือขอพรไหว้เจ้าเปิดร้านค้าขาย เซ็นสัญญาออกรถโยกย้ายเดินทางตั้งเจ้าที่ นะครับแล้วก็แต่งงานนะ มาพูดถึงในเรื่องของทิศมงคลในวันนี้ก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศโชคลาภคือทิศตะวันตกนะครับ ช่วงเวลาที่ดีก็คือ 11 นาฬิกาถึงบ่าย 3 โมง 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม นะครับสีเสริมประจำวันก็คือสีแดงส้มชมพูม่วง สีโชคลาภ ก็คือสีฟ้าแล้วก็ สีดำนะในดวงชะตา อันนี้ต่อมาพูดถึงในเรื่องของ ตามราศีจักรนะครับ มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะ ราศีเมษวันนี้เป็นอย่างไรโอ้ราศีเมษเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ย นะครับดาวประจำตัวคุณดีนะขยันขันแข็งนะ อาจจะเหนื่อยกับงาน นะครับขอให้คุณเนี่ยมุ่งมั่นตั้งใจทำให้เต็มที่ นะถึงแม้ว่าการเงินจะมีรายจ่ายให้ระวังปัญหาในเรื่องของบริวาร ความรักในช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยดีเป็นวินาศ นะครับให้ระวังการเป็นเมียน้อยด้วยนะชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภดวงชะตาคุณจะมีอำนาจในการต่อรองคุณติดต่อสื่อสารประสบความสำเร็จ ไม่มีใครขัดขืนกับคุณ การงานวันนี้ต้องระวังนิดนึงความเสียหายนะครับส่วนด้านการเงินการทองมีโอกาสได้เงินประสบความสำเร็จนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุน ชาวราศีเมถุนถือว่าชีวิตคุณในวันนี้มีเรื่องทุกข์อกทุกข์ใจเอ๊ะ ราศีเมถุนคุณทุกข์อกทุกข์ใจเรื่องอะไร นะ ผิดหวังอะไร โชคลาภเหรอเงินทองการงานมีปัญหา เอางี้ทั้งงานเงินความรักผิดหวังเรื่องอะไรครับมันก็แล้วแต่แต่ละคนมันทุกข์ไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นง่ายๆศีล5ข้อก็พอไม่ต้องอะไรมากมาย ข้อ1อะไร2อะไร นะ ห้ามฆ่าสัตว์ห้ามลักทรัพย์ห้ามประพฤติผิดในกามโอ้โห คืออาจารย์เจอเยอะมาก หลายราศีกรกฎก็เป็น <laughs> แล้วพอมาใส่ร้ายกรกฎอีกนะ ไม่ใช่นะคือจะเห็นเนี่ยโอ้โหจากดวงชะตา นะก็ สามีก็กรกฎแล้วก็ราศีธนูก็ มีปัญหากันอยู่ นะเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนคุณจำไว้นะ ต้องทำให้ถูกต้องตามหลักศีล ห้าข้อ ไม่งั้นคุณจะไม่เหลืออะไรเลยนะ สิ่งที่คุณมี ต่อให้คุณมีเงินเป็นมหาศาล นะครับนู่นนี่นั่นสุดท้ายคุณก็จะมีปัญหามีความเสียหายมีคดีความฟ้องร้อง ตามมาเยอะแยะ หลังจาก30เมษายน นะครับเพราะฉะนั้นพยายาม รักษาศีล5ข้อเข้าไว้เป็นการดี อันนี้คือเตือนตรงๆนะครับไม่งั้นเงินร้อยล้านพันล้านคุณจะไม่ได้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎชาวลัคนาราศีกรกฎ ถือว่า ดวงชะตาคุณอย่างที่บอกเนี่ยคนกรกฎเนี่ยเสาเป็นมรณะความรักมีปัญหาครับ ก็มีปัญหาไงเพราะคุณไปเอาคนใช้มาเป็นเมียไงไปเอาลูกจ้างมาเป็นเมียไง บางคนนะ <laughs> เรื่องจริงเรื่องจริงนะอันนี้ไม่ มันแล้วแต่นะเหมือนละครเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวอะไรอะไรก็ดีขึ้น นะครับกรกฎบางคนก็อยู่ในศีลในธรรมก็ดีนะครับ ได้ครับการช่วยเหลือสนับสนุนแต่ดวงชะตาคุณการงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง โน่นนี่นั่นส่วนการเงินวันนี้จะได้เงินจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดน นะครับถ้าคุณอยากจะสมหวังนะครับทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักเนี่ย อาจารย์ถึงบอกเสมอไง นะครับบอกตลอด นะ รักษาศีล5ข้อจำไว้ นะครับคุณไม่ต้องไปเรียกร้องอะไรมากมายเลย นะครับเพราะว่าอะไรยุคนี้ยุค9ตั้งแต่4 กุมภา นะครับและอาจารย์เคยเปรียบเทียบเนี่ย นะเคยพูดเนี่ยเกี่ยวข้องกับดาวมฤตยูที่เข้าสู่ภพการเงิน นะครับอาจารย์เป็นคนพูดที่ว่า คนที่เป็นคนจนเป็นยาจก นะสามารถพลิกเป็นมหาเศรษฐีได้ มหาเศรษฐีจะกลายเป็นยาจกได้ด้วย ถ้าคุณผิดศีลผิดธรรม นะครับขอให้คุณทำในสิ่งที่ดีนะ ต่อมา ชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ดวงชะตาคุณจะประสบความสำเร็จ สิงห์คุณจะได้รับชัยชนะ ไม่ใช่ชิมชอบใช้กับคนละครึ่งไม่ใช่นะเปลี่ยนรัฐบาลแล้วนะ แต่เป็นแล้วก็ได้ข่าวดิจิตอลนะ <laughs> เอาเถอะโชคดี คือแหมมันจะอะไรนักหนา ให้ประชาชน เขาเอาไปไหนเขาเอาไปซื้อข้าวซื้อของ อย่างอาจารย์เนี่ยได้หมื่นมาอย่างแรกข้าวสารไว้ก่อนเว้ยซื้อเลย 3-4 กระสอบ ข้าวสารก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากัน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็แล้วแต่ใครจะไปซื้ออะไรใช่ไหม อันนี้ต่อมา เพราะฉะนั้นชาวสิงห์วันนี้ดีนะครับประสบความสำเร็จนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกันย์ คนกันเนี่ยวันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสที่ดีนะครับ จะมีโชคลาภ เข้ามาดาวการงานคุณก็ดี นะ และดวงคุณในช่วงนี้เนี่ยนะครับก็จะมีโชคลาภทางไกล มีโอกาสประสบความสำเร็จนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุลชาวราศีตุลถือว่าดวงชะตาในวันนี้ดีนะครับ การบริการ service mind นู่นนี่นะบางคนก็มีเกณฑ์การนัดหมอ ไปหาหมอ หมอหัวโตแพทย์หญิงจังกึมซุนเกียน หมอโหจุนอะไรเงี้ยนะ แล้วดาวการเงินคุณอยู่ภพปุตตะ นะครับการเงินก็มีเกณฑ์การรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวารหรือสิ่งใหม่ๆ ที่เจ้าชะตาให้ความสนใจนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก คนราศีพิจิกวันนี้คุณจะใช้ความคิดมากในการวางแผนทั้งในเรื่องของการงานธุรกิจชีวิตความเป็นอยู่ คิด คนพิจิกดวงคุณเนี่ยหลังเมษาไปดวงดี1 ปีเต็ม 100% นะ เพราะฉะนั้นในวันนี้คุณจะใช้ความคิดมากนะครับว่าคิดให้ดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู คนราศีธนูถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณ นะเป็นอย่างดีส่วนด้านการเงิน ดาวพระเสาร์เนี่ยวันนี้อาจจะเหนื่อยก็ต้องใช้ความอดทนในการหาเงินหาทองนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร คนราศีมังกรโอ้โหมังกร นะเดี๋ยวนี้ต้องมีเอฟเฟกต์นะ ยุคเก้าต้องมีเอฟเฟกต์นะ ทุบโต๊ะทุบ มีเสียงปุ๊บปุ๊บ เงี้ย มันก็ดูหนังสามมิติชาวราศีมังกรคุณจะประสบความสำเร็จให้คุณขอพรจากองค์พระพิฆเนศ ของานได้งานขอเงินได้เงินขอความรักได้ความรัก ส่วนมาก ได้การเงินสมหวังนะครับกู้แบงค์ผ่าน ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมภ์คนราศีกุมดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับว่าอาจจะมีคนมาใช้เล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงกับคุณ นู่นนี่นั่นก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วย นะครับคุณจะต้องเหนือชั้นกว่าในเรื่องของธุรกิจ และดวงชะตาคุณในการงานในวันนี้สมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ และคนราศีกุมเนี่ยต้องระวังอุบัติเหตุอย่างต่อเนื่องนะครับ เห็นไหมข่าวโอ้โหเยอะไอ้นู่นนั่นแผ่นดินไหวอะไรก็ไม่รู้ นะ <laughs> เสาถึงภูมิมังละวังเหตุเกิดเพลิงอาเพศไหม้ชิบหายทั้งหมู่โจรก่อกำเริบทำวุ่นวาย เพราะฉะนั้นภัยพิบัติเนี่ยนะครับนับตั้งแต่นู้นเดี๋ยวหลัง68ไปอะ เสาเข้ามีนก็มีปัญหาและหนักต้องระวังเสาเข้าเมษก็หนักพฤษภหนักโอ้โห ถ้านับ2 ปีครึ่ง2 ปีครึ่งใช่ไหม ก็2 4 6 6แล้วก็7 7-8 ปีเนี่ยโอ้ ภัยพิบัติมานะต้องระวังนิดนึงทองคำยังเป็นปัจจัยดีอยู่ ทองคำยังขึ้นอยู่ครับ คุณจำไว้นะอาจารย์เป็นคนพูดคนแรกตั้งแต่ปี62 63ทองคำมาอันดับหนึ่งครับ คนอื่นโอ้ยไม่รู้หรอกเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณซื้อทองถ้าคุณไม่ร้อนเงินนะ คุณถือไปเถอะมันขึ้นแน่ ใช้สูตร3 ถึง 7 วัน ถ้าขึ้น นะคุณก็ดูว่า3 ถึง 7 วัน ยังขึ้น นะคุณก็ถือต่อแต่ถ้า3 ถึง 7 วัน มันลงเดี๋ยวลงคุณขายเลย มันมีแหมมันต้องมีบอกละเอียดกว่านี้ นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีนชาวราศีมีนดวงชะตาคุณในวันนี้เนี่ยนะครับคุณคิดจะเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่างเนี่ย ชีวิตความเป็นอยู่สุขภาพร่างกายเสื้อผ้าหน้าผม คนราศีมีนคุณมีโอกาสได้เงินแต่ดาวคุณมาอีลุงตรงนังเยอะแยะไปหมด แค่ราหูกับพุธก็คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วดวงชะตาคุณจะมีอุปสรรค เรื่องใดก็แล้วแต่เรื่องการติดต่อเจรจาเอกสารสัญญาเงื่อนไขต่างๆนะครับนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีในเรื่องของความวุ่นวายต่างๆพวกนี้ มันก็อาจจะจบลงหลังพุธย้าย พฤษภา7 พฤษภา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือดวงคุณมีโอกาสได้เงินอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นคุณรู้อย่างนี้คุณก็ต้องรีบจัดการเตรียมการให้รอบคอบการติดต่อสื่อสารต่างๆนะครับ โอเคนะไม่มีเสียงแล้วโอ้ยนะวันนี้พูดโอ้โห ไม่เคยดูฮวงจุ้ยยาวนานขนาดนี้3 ชั่วโมง <laughs> พูดอยู่ <laughs> จะขี้จะเยี่ยวโอ้ตายแล้วทีนี้ <laughs> แหม โอเคนะอันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ